รัฐบาลประมาณการว่าจะสามารถจัดเก็บรายได้จากภาษีอากรการขายสิ่งของ และบริการรัฐพาณิชย์และรายได้อื่นๆรวมสุทธิทั้งสิ้นจำนวน สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบจุดสองหก จากปีก่อน
ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าแผนงบประมาณของประเทศที่ถูกจัดขึ้นแบบไร้ยุทธศาสตร์เนี่ย ในภาวะเหตุการณ์ ที่เลวร้าย ความรุนแรงของโควิด สิบเก้า นี้ ผม ไม่อาจที่จะรับ ให้ งบประมาณที่ท่านเสนอมาเนี่ยผ่านสภาแห่งนี้ไปได้ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ต่อไป ท่านประเสริฐจันทรวงทองนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียนสมาชิกที่ นั่งติดกันนะครับกรุณาปฏิบัติตามที่เราได้ตกลงกันไว้ก็คือกรุณาทิ้งระยะนะครับอย่านั่งติดกันครับครับผม เชิญท่านประเสริฐครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานครับ
เสริฐครับผมขอไปนี้ครับท่านนายกขออนุญาตครับผมเชิญเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล นะครับก็ได้ได้รับฟังนะครับหัวหน้าฝ่ายค้าน ได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายหน่วยงานของเราก็จะชี้แจงในโอกาสต่อไปในหลายประเด็นด้วยกันนะครับหลายอย่างอาจจะ ไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของในเรื่องการ บริหารงบประมาณ ถ้าเรามองตัวเลขอย่างเดียว มันก็ดูเหมือนว่าไม่เป็นธรรมไม่ตรงสถานการณ์ แต่ลืมว่าเรามีเม็ดเงินต่างๆที่รองรับเรื่องโควิดไว้หลายๆส่วนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งในส่วนงบประมาณประจำงบประมาณ เงินกู้ต่างๆที่เราใช้มาในช่วงระยะแรกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องงบประมาณในเรื่องนี้คงไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของวัคซีนเราก็ได้ดำเนินการมาตามลำดับทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การจัดหาโดยรัฐบาล รัฐต่อรัฐนำเข้านะครับตามผู้เวลาที่ปรากฏอยู่ วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายๆประเทศในหลายโลกมีความต้องการวัคซีนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าจะทำยังไงกับการบริหารวัคซีนจำนวนมากๆของบริษัทผู้ผลิต แต่เราก็มีบริษัทของเราที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตของเราในประเทศไทยนะครับแต่ทั้งหมดก็อยู่ในการบริหารของบริษัทใหญ่ที่ควบคุมการผลิตทั้งหมดนะครับวันนี้เราทำมาต่อเนื่องนะครับไม่ใช่มีการเตรียมการเลยเลยมีทั้งแผนหลักแผนรองแผนฉุกเฉินนะครับในเรื่องการบริการเรื่องวัคซีน และผมก็คาดว่าในระยะเวลา ที่เรากำหนดไปแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องวัคซีนนะครับถ้าวัคซีนจัดหาโดยรัฐหรือวัคซีนทางเลือกที่ก็จะมีการ ดำเนินการได้แล้วในขณะนี้นะครับแต่ทั้งหมดวัคซีนทั้งหมดยังคงต้องนำเข้าผ่านช่องทางของรัฐต่อรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็กราบเรียนเพื่อทราบนะมีคณะกรรมการดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำหรือเพิ่งจะอนุมัติคงไม่ใช่นะครับ ในส่วนของเรื่องงบประมาณในส่วนของ กระทรวงกลาโหมนะครับ ผมก็พูดรวมๆไปก่อนนะครับว่า วันนี้ในงบกลาโหมถ้าดูให้ดีนะครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากร ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติภารกิจประจำค่าใช้จ่ายในงบ พัฒนากองทัพนะครับซึ่งมีงบประมาณที่ตั้งไว้ในจำนวนไม่มากนักนะครับและในสองปีที่ผ่านมาเราก็ได้มีการปรับลดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมไปแล้ว นะครับ จำนวนเป็นหมื่นล้านบาทนะครับในแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เป็นข้อผูกพันที่ต้องดำเนินการต่อแล้วก็มีความจำเป็นในงบประมาณปี สองพันหกสิบห้า นะครับก็กลับเรียนเพื่อทราบนะครับในส่วนของการที่ว่างบประมาณของกระทรวงกลาโหม มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขอันนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่างบประมาณกลาโหมคือกลาโหมงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนั้นนอกจากงบประมาณ ของหน่วยงานไปแล้วนะครับ ยังมี งบประมาณของกองทุนภายใต้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขอีกสามกองทุนนะครับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกองทุนการแพทย์ฉุกเฉินกองทุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย อีกจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ งบประมาณของเขาเองมี หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ จุดสี่เจ็ด ล้านบาทนะครับ เมื่อรวมกันแล้วงบประมาณด้านสาธารณสุขจะมีทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท นะครับและเมื่อเทียบกับปีหกสี่ ลดลงเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทลดลงเพียงร้อยละหนึ่งจุดเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นถ้าจะไปดูแยกข้อมูลจากในส่วนของพรบที่ใช้จ่ายของหน่วยงานนะครับก็ต้องไปดูกองทุนต่างๆกองทุนสะสมหรือกองทุนที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้จะเห็นได้ว่า งบประมาณกลาโหมน้อยกว่ากระทรวงสาธารณสุขในภาพรวมนะครับก็กราบเรียนในชั้นต้นเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของอื่นๆการบริหารต่างๆนะครับผมก็อยากจะทราบว่า มันจะมีวิธีการอะไรที่จะบริหารสถานการณ์ได้ดีกว่าที่เราทำในวันนี้นะครับแล้วก็ทำด้วยความโปร่งใสนะแล้วก็ทั่วถึงเป็นธรรมแต่ทั้งหมด ก็จะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นไปตาม การจัดสรรวัคซีนการให้ประกันฉีดวัคซีนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะไปตรวจเยี่ยมเรื่องวัคซีนอีกนะครับแล้วก็มีภารกิจอื่นที่จะต้องดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหานี้ให้ได้ดีที่สุดแต่ผมยืนยัน ว่าในเดือนมิถุนายนมีวัคซีนเข้ามาอย่างเพียงพอทั้งวัคซีนที่รัฐบาลจัดหาและวัคซีนทางเลือกนะครับแต่ไม่ว่าจะจัดหาอย่างไรก็ตามก็จะต้องเข้ามาในส่วนของ การนำเข้านะครับเป็นการติดต่อขึ้นทะเบียนโดยบริษัทที่ได้รับ มอบหมายเป็นตัวแทนนะครับของบริษัทใหญ่นะจะต้องมาติดต่อกับอย.นะครับเพื่อจะรับรองมาตรฐานและก็มานำเข้าซึ่งวันนี้เราก็เลยมีการให้นำเข้าอีกช่องทางหนึ่งแล้วนะครับทุกท่านคงทราบดีนะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารงบประมาณนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราได้ พิจารณาอย่างเข้มงวด อย่างรัดกุมผมเองอ่านงบประมาณทั้งหมดไอ้ทุกค่าหน้าเนี่ยผมอ่านมาแล้วด้วย แล้วก็อ่านในสิ่งที่เป็นคำตอบแล้วก็เตรียมให้ท่านอีกเยอะด้วย นะผมไม่ได้หยุดนิ่งผมไม่ได้นั่งรอฟังเฉยๆข้อมูลที่ท่านว่า นะก็คงไม่มีใครไปถ้ามีใครเคยทำก็ผมก็ไม่ทราบ แต่ผมไม่ใช่คนแบบนั้นในการนั่งฟังข้อมูลที่ดีๆอย่างเดียวผมเป็นคนที่ต้องเอาฟังข้อมูลทุกข้อมูล แล้วมาแก้ปัญหาด้วยตัวผมเอง โดยการมอบหมายให้แต่ละหน่วยงานเข้าไปแก้ไขตามหลักการเหตุผลหรือข้อมูลข้อสังเกตที่มาจากภาคประชาชนอะไรแล้วแต่ทั้งหมด นะนั่นคือการทำงานในระบอบประชาธิปไตยของผม นะยืนยันนะครับวันนี้ก็มันยังไม่มีในเรื่องของการทุจริตอะไรต่างเกิดขึ้นในรัฐบาลผม นะผมย้ำนะครับในรัฐบาลผม นะครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ เชิญท่านประเสริฐครับเชิญครับ